ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม rik ฮะวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน hon random City นะครับผมรายการที่ผมเนี่ยจะสุ่มไปดูคนที่กำลังเล่นอยู่นะตอนนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา 1:05 นะฮะคนที่ถือว่า on เยอะเหมือนกันนะครับผมซึ่งเราจะไม่รอช้าเราจะมารีบปิดตาสุ่มกันเลยปิดตา 1 2 3นะครับผมคนแรกในวันนี้กดเข้าไปแล้วครับผมรับไหมฮะ โหกดไวกิฟว่ะก็ใครที่เข้ามานะครับยังไม่ได้กด Subscribe ครับผมรบกวนกดให้ผมด้วยฮะและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนผมอัพคลิปทุกวันวันละ3 ทุ่มก็อย่าลืมติดตามฮะดูคลิปนี้จบเนี่ยอย่าลืมเรามีนัดกันที่ NimoTV นะครับลิงก์อยู่ด้านใต้เลยเข้ามาสู่ตัวเกมนะครับผมมากับฮีโร่อย่างเฟดนะฮะและจังหวะนี้เข้ามาไม่ตีฮะ stun เลยครับผมหวดเข้าไปดีไฟเลยเป่าเวเข้ามาเลยอีกประมาณทีเดียวเท่านั้นตอนนี้อ้าวจิบหายในฮาวมาอย่างไงล่ะนั่นนายฮาวบอกโอ้โหหิวมากฮะไอเด็กนี่กูอยากจะกินมาซะหน่อยอ้าวตอนนี้พี่กูมีควงพี่กูอ้าวเอาเรียบร้อยครับผมเก็บไปได้หนึ่งตัวเฮ้ยแล้วผมว่าน่าจะได้ไนฮาวนะเนี่ยมีการใบไปหนึ่งที stun ไปได้สวยแล้วตอนนี้หวดเข้ามาถามมาเขารอดไหมเขาไม่รอดนะแต่พี่กูไม่ได้ kill สักตัวเลยเนี่ยผมแต่ดีแล้วฮะที่ไม่ตายโอ้โหจังหวะนี้วับนั่นแหละฮะเรียบร้อย กูเข้ามาดูได้ยังไม่ถึงนาทีที่กูได้ปกคลิปแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับผมท่านของดีไฟเลอร์นะฮะถามว่ารอดไหมเนี่ยผมว่าน่าจะรอดนะถ้าไม่โง่นะครับผมโอ้ยชิบหายแล้วเป๊ปเขากด rune มาแบบนี้นะครับผมซึ่งทำไมเขาไม่กดเติมเลือดฮะ ปกติเวลาเรากด rune แล้วเนี่ยมันจะเขาเรียกอะไรนะมันจะมีน้ำในขวดอะแล้วเรากดเติม mana ได้ไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้ทำไมเขาไม่กดป่ะหรือมันปรับอะไรใหม่อะไรยังไงช่างมันเถอะตอนนี้ครับผมท่านอนคาเคนอยากจะ solo queue ซะหน่อยอยากจะได้อยากจะโดนอยากจะเทอธิบาย skill หนึ่งไม่มีฮะจบจัดประหลัดบอกเลยครับผมเอาจูว่ะจูไม่จูไม่รู้แต่ตอนนี้เนี่ย ulti ขึ้นมาแล้วครับผมถามมารอดไหมนี่ผมมันน่าจะรอดยากนะผมตอนนี้มึง stun ไปก็ได้แล้วเนี่ยผมเก็บไปได้หนึ่งตัวโอ้โหเดดบูลบอยเฮียกูเลี้ยวลำกลับแทบไม่ทันเลยฮะก็ดูจากทรง item แล้วนะครับชัดเจนนะครับผมน่าจะต้องออกมาเป็นทางด้านของ Twin Blade ก่อนนะฮะซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย600เนี่ยมันซื้อใบได้แล้วไม่ใช่เหรอฮะ นะครับผมมันได้แต่325แล้วนะครับผมแต่ว่าพี่แกเนี่ยเหมือนจะแบบเก็บหอมรอมริบไงพี่กูก็กันป้อมแบบเด๋อๆไปนะไอ้เหี้ยทำอะไรไม่ได้นะครับผมซึ่งเขาเวล8แล้วเวล9เนี่ยผมว่าเราอาจจะฆ่าเขาได้นะ นะผมแต่ว่าต้องรอ Twin Blade ก่อนโอเคฮะตอนนี้เราได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม Twin Blade มาถึงเนี่ยเราน่าจะมี ulti พอดีผมว่าเราโซโล่เขาได้นะมา Twin Blade มาถึงแล้วนะครับผมอุ้ยมีไนฮาวด้วยนะเอามีการปากวอร์ดนะฮะไม่แน่ใจว่าเขามี dis ward หรือเปล่าเอาเขามีนะครับผมเขามีวอร์ดฟ้าเหมือนกันจังหวะนี้ครับผมแหม ulti เข้ามาเนี่ยเขาคงไม่เห็นเลยมั้งนะฮะซึ่งตอนนี้เอาโดนใบเข้าไปว่าพี่โกวิ่งออมหลังเข้ามาแล้วน่าจะได้โอ้เพปเบิลมาเอาเป๊ปเข้ามากับบิงฮะเรียบร้อยเฟดกูได้แต่เพื่อนเราขอโทษเพื่อนนะไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้ว่าเป๊ปจะมาไอ้เหี้ยเขามาพร้อมกับบิงด้วยโอ้จังหวะนี้หวด creep ไปได้ถึง3ตัวสวยงามมากเนี่ยผมเอาพี่กู warp ลงล่างฮะแล้วทีมมึงมาอ้าวทีมเขามีวอร์ดนะฮะไม่ใช่เหรอฮะไอ้เหี้ยนะฮะแม่ง walk ดูอยู่นะครับผมดาบเดียวสิ้นอ่ะเดี๋ยวนะฮะเกมนี้เป็นการเล่น4-5เหรอครับเนี่ย นะครับผมเกมนี้เนี่ยด้วยจำนวนเราเสียเปรียบนะฮะก็ผมว่าเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารดีกว่านะครับเกมนี้เนี่ยเราอาจจะชนะก็ได้4 รุม 5ไม่เคยเห็นเหรอมีทมเทไปไงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเพปนะครับผมอยู่เลนล่างฮะเก็บผีน่าจะไม่ยากเย็นโอ้ยผีกูไล่ด้วยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆนะผีโอ้โหเก่งจัดนะครับผมซึ่งเป๊ปเขาวิ่งมาแบบนี้เสร็จเฟดกูแน่นอนวิ่งเข้ามาตะเออ้าวป้าเป็ดกูมายังไงวะนั่นนะอ้าวชิบหายโดนคุมอ้าวเขามีวอร์ดด้วยเนี่ยอ้าวจบเลยครับแบบอ๋อไม่ได้มีวอร์ดแล้วไอ้เหี้ยไนฮาวกูเนี่ยวอร์ดเคลื่อนที่ดีๆนี่เองนะฮะเฮ้ยเกมนี้ไนฮาวเขาอยู่ถูกที่ถูกเวลานะไอ้เหี้ยเกิดขึ้นละนะครับผมเอาว่าไปไหนดีฮะโอ้ผมว่าตัวเดียวที่เราพอจะฆ่าได้เนี่ยก็น่าจะเป็นพี่เพจไรเดอร์กูนี่แหละนะครับผมยกเว้นทีมตรงเขาจะมาซ้อนกันแบบเฮ้ยเพจไรเดอร์มึงเป็นตัวล่อซื้อหน่อยแป๊บนึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวกูซ้อนอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ผมว่าไม่น่าจะมีใครซ้อนได้นะครับผมพี่แก skill เข้าไปโดนป้อมยิงไปหนึ่งทีเอ้ายังกลับมาอีกนะฮะโอ้โหจิตใจโอ้แต่เขามีเป็นการเวทนะครับผมว่าน่าจะฆ่าเขายากเฮ้ยแต่เป็นไปได้ไม่เข้าเลยที่ผายนะครับผมซึ่งถามว่าได้ไหมผมว่า พี่แกบอกว่ากูตาย6แล้วลิกที่ผายมึงให้กูแบบว่าอยู่รอดเป็นกายาหน่อยซึ่งเพเบิลวิ่งมาแบบนี้ฮะไม่มึงก็คาเคนนี่แหละที่จะโดนนะครับผมดูจากทรงแล้วน่าจะคาเคนหรือเปล่าคาเคนบอกว่าเฮ้ยกูสเต็งที่ผายอ้าวสเต็งอ่ะสเต็งอ่ะอ้าวหมึกย่างว่ะจังหวะนี้ stun ไปได้สวยเฮ้ยโดนอยู่จังหวะนี้ติดคูณ3โอ้เรียบร้อยครับผมเพเบิลฮะกลายเป็นเหยื่ออารมณ์ไปทันทีนะครับผมและเอาเพเดี๋ยวเพจไรเดอร์เข้ามาอะไรตรงนี้วะเนี่ยเพจไรเดอร์เขาเหมือนจะหลอนๆหน่อยๆนะครับผมซึ่งเป็น double tap ไปทางด้านของคาเคนเฮ้ยคาเคนบอกเป็นไงอ่ะลีกมึงอย่าดูถูกกูโอ้โอโอ้โอโอ้โอมีการอายเข้าไปและยังไงไม่รอดอุ้ยเกือบสวยงามนะครับผมอย่างน้อยก็เก็บในฮาวได้เนี่ยและป้อมบนตอนนี้จะได้หรือเปล่าทีมกูนี่มันวิ่งวุ่นอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยไอสัตว์มีปาร์ตี้อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับผมตอนนี้จะออก Twin Blade อีกอันนึงนะฮะผมเหวอเลยฮะตอนเนี้ยคือเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นอย่างที่ผมเห็นไหมฮะ นะครับผมแต่ที่ผมเห็นตอนนี้เนี่ยคือทีมกูจะตายหมดนะครับผมจิบหายเนี่ยเอาผีกูนี่วิ่งไล่เลยเอาเฮียโดนคุมว่ะจิบหายแล้ววิ่งไปไหนแล้วฮะวิ่งวิ่งบอลเลยตีเข้าไปหนึ่งทีเวฟเข้าไปหนึ่งหนและอ้าวอดแดกครับผมจิบหายเขาไม่ได้วิ่งไปทางนั้นเพื่อนก็ไม่แน่นะครับเขาอาจจะออกเป็นใบก็ได้นะครับผมคือมันออกได้หลายชิ้นมากนะครับไม่ว่าจะเป็นฮาคอนนะครับใบนะครับรี ulti Spell Shard โอ้โหคือออกได้เยอะมากนะครับผมเนี่ยอย่าไปคิดว่าเขาจะออกเป็น Twin Blade อันที่2นะเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า stack มันจะทับกันไหมเนี่ยผมแบบว่าตีนี่เบิ้ลไปสัก4ทีเงี้ยป่ะคือถ้าออกนี่น่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยมั้งนะครับที่เห็นอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งจังหวะนี้ปักวอร์ดฟ้าเข้าไปครับผมพีกูกด ulti กำลังมีการ warp ลงมาแบบนี้มึงจะซวยแล้วนะแบ็กสวิตโยนตีไปตั้งที skill มันโหนหวนเข้าไปเรียบร้อยผมเก็บท่านั้นของนั่นไปได้ฮะแต่ตัวเองก็ตายเช่นกันนะผมแบ็กสมิธบอกเพื่อนกูขอโทษไอ้สัสกูเผลอล้านมึงไปเอาไม่ใช่นะครับเป็นพี่เฟกกูน่ะที่ได้ kill จังหวะนี้ครับผม stun ไปได้สวยพี่กูบอกว่ากูมอบแล้วไอ้เหี้ยกูไม่รอดอยู่แล้วคือทีมเราเนี่ยผมว่าเราต้องเน้นการวอร์ดเป็นพิเศษนะครับผมและยิ่งทีมนู้นมีตัว walk เยอะด้วยเนี่ยเราควรจะวอร์ดฟ้าให้เยอะๆนะครับแล้วก็ทำการ gank นะครับผมว่าน่าจะทำให้เกมได้เปรียบขึ้นมาได้บ้างนะแต่ว่าถ้าเล่นแบบนี้เนี่ยนะฮะดู map เนี่ยฮะผมรู้สึกว่ามันมืดไปหน่อยนะครับผมคือการจะ gank อะไรผมว่ายากนะครับต่อให้เฟดมี Wind Walk ก็จริงเนี่ยผมแต่ว่า มันเก็บได้กี่ตัวกันเชียวอ่ะมึงเก็บเป๊ปก็ไม่น่าได้แล้วนะครับผมมีอยู่เพจไรเดอร์ตัวหนึ่งเนี่ยที่น่าจะเป็นไปได้ที่สุดเอาฮะมีตั้งอยู่ 1,600 นะครับผมคงไม่ใช่ Twin Blade อันที่ 2 แล้วนะครับผมไม่น่าจะใช่มีการปักวอร์ดเข้าไปฮะแม่พอบนเรื่องวอร์ดพวกพี่กูวอร์ดเลยเนี่ยผมแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยควรจะมีวอร์ดฟ้าด้วยนะครับผมเราจะได้รู้ว่าเอ๊ะเขาอยู่ตรงไหนอะไรยังไงมาเอาเฮ้ยเลนกลางครับผมในเฮาฮะเหมือนจะเปิดเข้าไปครับผมตอนนี้ skill ไปท่านั้นนะคะเคน ulti เลยไหมโอ้ ulti ไปเลยครับผมเพเบิลกดชักกระเทสเอาแล้วมึง stun ยกพี่กูได้ไงเอาเรียกอ๋อเขาเห็นอยู่เอา stun เอาจิบหายเขาชักกระเทสเพื่อนใจเย็นใจเย็นก่อนนะครับผมเอาทีมเราสามารถเก็บไนฮาวได้ฮะตอนนี้กด skill 3วิ่งเข้ามาเป๊บอกเฮ้ยกูมี regen เอาพี่กูไม่เอาละฮะเอาตอนนี้ฮะคาเคนหมึกย่างกูวิ่งเข้ามาครับผมเอาปาน้ำเข้าไปแบ็กสมิธ stun ฮะเอาไถไปไกลๆนะครับผมพี่ผีกูวิ่งมากด ulti มาท่านของเพจเลยเด้อติดคูณ2สวยครับผมและแบ็กสมิธอ้าวเรียบร้อยครับผมเก็บไปได้เอาว่ะเหลือเพียงเป๊ปคนเดียวเท่านั้นเอาตีเข้าไปเวฟเข้าไปนะครับผมเป๊ปบอกเฮ้ยเดี๋ยวกูก็ blink ได้เพื่อนมึงไม่ต้องมาไล่กูแบบนี้หรอกอ้าวป้าเป็ดครับผมเข้ามาที่แนวหลังฮะเก็บทางด้านของผีไปได้ฮะและผมว่านะแบ็กสมิธก็ไม่น่ารอดฮะก็มีตั้งเกมอยู่ 2,200 นะครับผมก็เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าพี่แกจะออกเป็นฮาคอนนะครับผมซึ่งผมแนะนำนะว่าพี่แกควรจะออกไปในเทมแนวแบบป้องกันตัวซะหน่อยนะแบบอย่างน้อยก็ Jungle Head อะครับควรจะมีนะครับผมซึ่งไม่มีใครสนใจอายเลยฮะพี่กูบอกแฮ่พี่มาเก็บแป๊บกินน้ำแป๊บ แหมเอ้ยเดี๋ยวมันมีออร่ารถเกาะอยู่เพเบิลบอกเฮ้ยพี่เนี่ยมือไวพี่เนี่ยมือไวอ้าวยังรอดอยู่ครับผมเพเบิลมีการกดชักกระเด็นมาผมว่าน่าจะรอดยากพอสมควรเพปครับผมโอ้โหบิงมันตบเลยฮะตอนนี้เนี่ยฮะเลนบนครับผมกำลังดันป้อมอยู่นะครับซึ่งทีมเขาเนี่ยใช้จังหวะตรงนี้เดี๋ยวโอ้บิงเข้าไปอย่างนั้นเลยเหรอฮะโอ้โหโหดจัดประหลัดบอกครับผมซึ่งน่าจะตายแน่นอนนะตอนนั้นของแบ็กสมิธนะครับผมผีกูกดเกาะสะท้อนมาถามว่าทีมนู้นกลัวไหมถามว่ากลัวไหมมันก็กลัวนั่นแหละนะครับผมแต่กูจะเอาให้ตายอะครับนะครับผมคาคิดว่าเฮ้ยว่าไงเพื่อนเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะฮะไอ้ศาสตร์กูฟาร์มกลางอยู่ออกมาเป็นหอกเวทแบบนี้นะครับชัดเจนแล้วนะครับผมน่าจะมาเป็นฮาคอนแล้วล่ะนะฮะซึ่งก็ต้องมาดูกันนะว่าฮาคอนพี่แกเนี่ยจะทำอะไรได้บ้าง อย่างน้อยเนี่ยผมว่าก็น่าจะโซโล่เพจไรเดอร์ได้นะครับผมจังหวะนี้ ulti เข้ามาครับผมมีการ release ไปสวยมาก stun รวบไปหมดเลย จังหวะนี้หวนมาเก็บไป1ครับผมและน่าจะเก็บ2ไหมเก็บ2แน่นอนครับผมแต่ถามว่าจะเก็บ3ไหมนี่สิฮะผมว่าน่าสนใจครับอันนี้พี่กูอ่ะแล้วพี่กูหนีไปไหนเอาชิบหายป้าเป็ดวิ่งมาข้างหลังเพื่อนเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าผมว่าพี่แกซวยแล้วฮะคือไม่ทำอะไรสักอย่างตอนนี้นี่ตายแน่นอนนะครับผมซึ่งจังหวะนี้โอ้โหเขา ulti stun ไป น่าเสียดายมากฮะผมนี่แดกน้ำเลยฮะ โอ้คุณนึกว่าฝาแฝดไอสัตว์นายฮาวแม่งออกของเหมือนพี่เฟกกูเปียบเลยนะครับผมต่างกันที่รองเท้านะฮะซึ่งนายฮาวเขาก็เล่นกันสายเนี่ยเนาะ นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยผมว่าทีมนู้นเนี่ยเริ่มได้เปรียบเราอย่างชัดเจนแล้วนะคือถ้า war แบบ full fight เนี่ยผมจินตนาการไม่ออกเลยนะว่าทีมเราจะชนะแม่งยังไงนะครับผมคือที่ผ่านมาเนี่ยมันจะอารมณ์แก๊งอารมณ์ติ๊กตุ๋ยหน่อยเนาะนะครับผมอ้าวจังหวะนี้ฮะเดดบุกเขาอยู่ที่โอ้โหเขามีอายว่ะเพื่อนผมว่ายากนะ นะผมคือเอาละครับมาแล้วไงคาเค จบ บ้านกูเรียกจบอ้าวเดี๋ยวในฮาวเฮ้ยให้ในฮาวมันมายังไงอ้าวในฮาวเขามีฮาคอนเข้ามากับฮาคอนเขาโดนตีเขาโดน stun ครับผมเก็บไปได้หนึ่งสวยงามพี่เฟกกูบอกกูถอยแป๊บไอสัตว์คาเคนบอกไอ้เหี้ยกูถอยไม่ได้แล้วพี่เนี่ยมาครึ่งลำแล้วนะครับผมแล้วใครมันวิ่งไปตรงนั้นฮะทางด้านของแบ็กสมิธเอาทีมกูจะถอยหรือจะบวกฮะเดี๋ยวเอายังไงฮะใจเย็นๆครับผมโดนเพปยกเข้ามาเพปมีคาถาฟ้าแล้วผมและปัปเป็ดมาสเตอร์เขามี double เอาพี่กูบอกไอ้เหี้ยตันละคงต้องถอยแล้วฮะอยู่ไม่ได้ครับผมทีมเขากดดัสเข้ามาเพปเบิลวิ่งเข้ามาแล้วบอกว่านี่ไงเอาโหดอะไรฮะใจเย็นๆครับผมเอาทีมเราแบ็กสมิธมีการ buyback ฮะซึ่งแน่นอนทีมเขาออดันป้อมฮะเอาละฮะ creep เข้าป้อมมาแล้วนะครับผมป๊อปเป็ดตีป้อมอยู่นะฮะและเรียบร้อยครับผมป้อมแตกเฮ้ยเอาจริงดิเอาจริงดินี่ไงอ้าวเขากดชังกันเฮดฮะจบเลยนะครับผมคาเคนพุ่งเข้ามาติดคูณ2แต่พี่กูตัวทองอยู่นี่ไงตีหนึ่งที่เอา stun เอาเหี้ยไม่ทันอ้าวตายคู่สิครับ buyback ได้ไหมเนี่ย เรียบร้อยไอศาสตร์ทีมเราตายไป2ฮะก็ตังตอนนี้เนี่ยก็พอ buyback อยู่นะเนี่ยผมและทางนั้นของโอคาเคน buy ไม่ได้นะครับผมว่าป้อมบนเนี่ยโดนดันแน่นอนนะเพราะว่า creep เนี่ยมันแบบพอดิบพอดีเลยนะฮะมันมาแบบหน้าป้อมแบบนี้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวมึงจะซื้อของอะไรมึงใจเย็นมึงเก็บไว้ buyback เถอะเพื่อนก็การที่ทีมนู้นไม่ได้ออกมาเลนเดียวกันนะครับก็ทำให้ก็ไม่น่าจะขึ้นบ้านได้แล้วล่ะตอนนี้นะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยทางด้านของคาเคนก็กำลังเกิดนะเดดวูดนี่เหมือนจะหิว creep นะครับฟาร์ม creep กลางแป๊บหนึ่งนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ชัดเจนนะฮะเขาดันป้อมเราไม่ได้แล้วนะครับผมเอาเป๊ปบอกว่ากูไม่ดันแต่กูจะคิวโอ้โหยกมาสวยสวยสวยจะไม่รู้จะสวยยังไงนะครับสวยจนหมดคำบรรยายนะครับผมเอาตอนนี้พี่กูกด ulti วิ่งไล่แล้วไงโหดจัดโหดจัดเอาป๊าเป็ดอุ้ยเดี๋ยวป๊าเป็ดก็ฮาคอนแล้วนะฮะโหเกมนี้มันเกมแห่งฮาคอนจริงเอาพี่กูเกิดมาแล้วครับผมวาเข้ามาทีมเราเก็บไปหนึ่งว่ะสวยงามมากตอนนี้วิ่งเข้ามาแล้วครับผมมาแล้วฮะกด ulti เป๊ปบอกว่าขอคิวหน่อยเฮ้ยตัวมีไอมันอยู่ใกล้ๆตีหนึ่งที่ stun ไปโดนสองโอ้สวยงามมากครับผมและเรียบร้อยครับผมเก็บไปได้หมดตีเลยหมดเฮียอะไรสัตว์เขาเหลือ2ตัวฮะผมนี่แดกน้ำเลยฮะ เฮ้ยเกมนี้ผมว่ามีลุ้นนะครับผมเกมตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ช่วง late แล้วนะครับผมเหมือนทีมเขาจะมันไม่ได้เหมือนอยากจบอะเข้าใจไหมคือมันก็ได้ kill กันนะมันก็ทำอะไรดูดีนะแต่ว่าคือมันไม่ได้ออกไงซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่กูจะเอาละฮะ ulti มาครับผมเอาคาเคนวิ่งเข้ามาตอนนี้เนี่ยเอาเรียบร้อยโอ้มันยังวิ่งกลับมานะฮะนะครับผมเรียบร้อยครับผมเก็บไปได้1ตัวชัวร์ๆนะครับผมและตอนนี้ทีมเขาฮะหนีกันก่อนฮะเหมือนทีมเราไม่ได้เอาป้อมแต่อย่างใดนะครับผมเหมือนเก็บทีละตัวนะจริงๆผมว่าออได้นะครับไอ้เหี้ยคือมันฆ่าไอ้เหี้ยนั้นแล้วมันก็ 4-4 ไงเพื่อน นะครับผมไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรกันนะครับผมและเรียบร้อยของเขาตายแบบนี้เราต้องรีบเอาของตัวเองฮะไม่อย่างนั้นซวยแน่นอนนะผมคือถ้าเขาออมาแล้วเอาของมึงนี่เกมจบทันทีนะฮะซึ่งเจอเป๊ปฮะเอาไหมล่ะครับเอาบิงเข้ามาเอา stun ทำไมพี่กูไม่เอาอ้าวกดดัดครับผมโดนมาแล้วฮะโอ้โหเหมือนวิ่งไปให้โดนดัดอะครับซึ่งเดี๋ยว ไนฮาวว่ายังไงจ้าไนฮาวโดนวิ่งเข้ามาโดน stun โดนทุกอย่างและเรียบร้อยโอ้โหพี่กูนี่จังหวะดีเหลือเกินเรื่องลาดนะครับผมและตอนนี้ครับผมเพเบิลเข้ามาตบเข้าไปติด Twin Blade ถามมารอดไหมไม่รอดครับผมป๊อปเป็ดยืนยิงฟรีฮะและเรียบร้อยครับผมตายไป3ตัวผีบอกว่าจริงๆกูก็จะมาแหละนะฮะแต่ว่ากูไม่มาดีกว่านะครับผมเอ้ามีการโหวต concede นะครับผมอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆเฮ้ยแต่ก็ชัดเจนนะครับผมว่าจังหวะเข้ามันไม่ค่อยดีนะจริงๆมันน่าจะเอาตั้งแต่เป๊ปแล้วนะครับแต่ว่าทีมเราเนี่ยมันไม่เอานะครับผมสงสัยป๊อปเป็ดอยู่แถวนั้นหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ที่แน่ๆผีคนเดียวเนี่ยไม่น่าจะกันป้อมอยู่นะครับผมคือมาแหลกสักทางอ่ะผมว่าโดนแล้วล่ะนะครับผมคือตอนนี้เนี่ยทีมเราไม่มีใครสามารถ buyback ได้เลยเนี่ยแม้แต่พี่เฟดเองโอ้โหเดดวูดกูยังมีอารมณ์ฟาร์มอีกนะครับพี่ทีมเขาจะขึ้นบ้านกันแล้วนะผมอ้าวผีกูตายสัตว์จบเลยแบบนี้60กว่าวิฮะ นะครับผม barrack บนเนี่ยแตกชัวร์ๆนะครับผมซึ่ง barrack กลางเนี่ยอาจจะเป็นของแถมนะซึ่งทีมเรามีการบวก concede มาแบบนี้นะครับเกมจะจบเลยหรือเปล่าโอ้โหเป๊ปกูไม่สนใจแล้วฮะป้อมบนเนี่ยกูเอาป้อมกลางต่อไงเอ้าและป้อมล่างแตกฮะสวยงามโอ้โห creep เราทำงานดีว่ะเฮ้ย นะครับผมซึ่งอ้าวทีมกลับทำไมมึงไม่กลับครับผมเพจไรเดอร์ฮะก็โดนคูณ4แบบนี้ตายครับผมเรียบร้อยป๊อปเป็ดยิงโอ้โห ยิงแรงอยู่นะเอาและเขามีวอร์ดฟ้าหน้าบ้านอ้าวสัตว์จบเลยไอ้เหี้ยเฟกก็บอกกูเพิ่งเกิดไปแล้วเพื่อน ไอ้เหี้ยทำไมมึงใจร้ายกับกูจังเลยนะครับผมซึ่งอ้าวมีคนเก็บอ้าวเรียบร้อยครับผมตอนนี้นะครับผมเขาหายหมดเลยนะครับผมเดาว่าเขาน่าจะเอาของเรานะนะครับผมบวกกับที่ไนท์ฮาวตอนนี้เนี่ยกำลังดันป้อมล่างด้วยนะครับผมแหมมีโอกาสโดน mega creep นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับผมคือถ้าเขาได้ของเราเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าเขาจะได้ buff ตีป้อมนะแล้วผมและ war ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น war แบบ full fight นะครับซึ่งแน่นอนเราน่าจะสู้ลำบากนะถ้าจังหวะไม่สวยจริงๆนะซึ่งถ้าเรา war แพ้รอบนี้นะครับก็ mega creep นะครับผมหรือไม่ก็ con นะฮะคือกูเห็นทีมเราแม่งโหวต con มาหลายรอบแล้วเนี่ยผมสงสัยมีประเด็นกันในทีมกันแบบเพื่อนมาสู้ไม่ได้แล้วไม่ต้องเดี๋ยวมึงปักวอร์ดอะไรตรงนี้วะเนี่ยกินน้ำแป๊บฮะแต่ก็ไม่แน่นะครับผมพี่เฟดเรามีเป็นเสกแล้วนะฮะแม่เกมนี้นี่ mana เยอะกว่าเลือดอีกอ้าวเพจไรเดอร์ฮะโดน skill อันแน่ๆจะเอาไงเราสามารถโอ้โหจบเลยสัตว์แม่งวอร์ดเต็มบ้านกูเลยเอาเฮ้ยเดี๋ยวเลนกลางมีประเด็นฮะเดี๋ยว มึงดูเพื่อนมึงหน่อยไหมเรียบร้อยครับผมท่านของผีฮะตายไปเป็นศพแรกและตอนนี้ครับผมป๊อปเป็ดถามมาฆ่าเขาได้ไหมผมว่าฆ่าได้นะแต่ตอนนี้ระวังนะฮะวิ่งมาแบบนี้โอ้ยเจอวอร์ดฟ้าระวังระวังระวังเพื่อนระวังใจเย็นมึงวิ่งแหลมนี่มึงตายเลยนะและตอนนี้ฮะป้อมกลางแตกไปแล้วนะครับผมซึ่งผมว่าเขายังไงก็ชนะอยู่ดีอ่ะจริงๆนี่มันยังไงก็4-3อยู่ดีนะครับผมตอนนี้นะครับซึ่งเปิดเข้าไปแล้วครับผมกด ulti ยัดทุกอย่างมาสวยและเฮ้ยโดนไนฮาวด้วยเอาเป๊ปยกเข้ามาครับผมเฟดไม่รอดฮะอ้าวชิบหายทีมกูเหลือคนเดียวฮะแบ็กสมิธบอกว่าเพื่อนกูก็อยากจะทำอะไรสักอย่างนะครับผมอ้าวเฟดก็ผมมีการ buyback เข้ามาต้องมาดูฮะว่าจะสามารถทำอะไรได้ไหมครับผมวิ่งเข้ามากด skill แบบนี้และเป๊ปยกเข้ามานี่ไง buyback เหรอมึง buyback เหรอโอ้โหสัตว์แบ็กสมิธกูตันไม่ทันกันเลยทีเดียวก็มีการบอก concede มาอีกรอบหนึ่งนะฮะและเกมก็จบ นะครับผมเกมนี้นี่น่าจะต้องยกให้เป๊ปแบบไม่ต้องสงสัยเลยนะครับผมคือผมว่าพี่แกเล่นเก่งจริงนะเนี่ยจังหวะอะไรนี่ค่อนข้างดีนะครับผมโหและทีมกูได้หลวมตัวไปโหวตด้วยคนหนึ่งฮะก็สำหรับไอเทมนะครับที่ทั้งสองทีมออกกันมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่อยากดูอยากศึกษานะครับก็สามารถดูไว้ได้ครับผมเกมนี้เนี่ยเป็นโหมด ranking นะฮะระดับ Silver ครับผมก็จบเกมไปนะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ดูตั้งแต่ต้นยันจบนะครับผมก็สำหรับเกมนี้เนี่ยผมว่าจังหวะเรามันแหลมแหลมแบบแหลมแหลมแปลกๆนะครับผมซึ่งจังหวะที่ไม่ควรจะเข้ามันก็เข้านะครับผมจังหวะที่มันควรจะเข้า มันก็ไม่เข้านะครับผมแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับเกมนี้เนี่ยเราจำนวนเสียเปรียบเขาจริงนะครับผมและบวกกับที่ทีมเขาเนี่ยตัวเดินเกมค่อนข้างเล่นดีนะครับบวกกับที่ไนท์ฮาวเนี่ยทำหน้าที่เป็นตัวเปิด map ได้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยนะครับในช่วงต้นเกมที่เราเข้ามาดูใช่ไหมนะครับผมคือไนท์ฮาวอยู่ตรงไหนเนี่ยเป๊ปมันจะอยู่แถวนั้นเสมอนะครับผมแล้วก็ gank อะไรกันนะครับผมทำให้ทีมนู้นเนี่ยตังค่อนข้างที่จะได้เปรียบตั้งแต่ต้นเกมนะครับผมซึ่งอันนี้ความคิดเห็นของผมนะครับผมเพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับแล้วก็ไว้เจอในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ